สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมนี่ก็มาอยู่ในช่อง Maggie Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Plants vs Zombie นะครับ โอเคเลือกตัวก่อน โอเคนะครับ เราจะเลือกตัวนี้แล้วก็เอามันฝรั่ง หรือว่าวอลนัทนะครับ แล้วก็ลงอันนี้เป็นภาคสองนะครับ โอเคตัวนี้แหละเอานี้เยอะๆก่อน 101นะครับ โอเคแค่นี้พอนะครับ มาเลยขึ้นมาเลย ต้องเพิ่มโบนัสนะครับ เพื่อกันซอมบี้ไม่ให้เข้ามาในบ้านเรา แน่จริงพวกซอมบี้โง่ก็เข้ามาสิฉันไม่กลัวหรอก เรายิงเลยจะยิงมัน อันนี้เรากำลังยิงอยู่นะครับ นี่อันนี้จะรอดไหมไปเกาะแข็งมันก่อน อันนี้ด้วย เงินเราเยอะมากเลยนะครับ แป๊บนึง กันซอมบี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อัตติเลยนะครับ เรายังไม่ได้อัตตินะครับ โอเค เก็บมาทุกไปเรื่อยๆ วางไว้ตรงนี้กันไว้นี่ยิงมาเลยพวกเรายิงมันยิงมันเพิ่มตรงนี้นะครับ ตอนนี้ซอมบี้เริ่มเยอะแล้วโอ้กันต่อ เป็นฝ่ายชนะเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ นี่ก็ไปนะครับ ใช้ตัวบอสอย่างนั้นด้วย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่ผ่านจนสลัดเลย โอเคไปที่ เดี๋ยวเราจะเล่นด่านบอสให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไง ใครยังไม่เคยเล่นก็ไปพิมพ์โหลดได้มันมีภาคหนึ่งด้วย ภาคหนึ่งมันจะไม่มีตัวเลขตัวนี้เราได้เลยนะครับ หัวไฟเหรอไฟฟ้า โอ้อันนี้เป็นของขวัญนะครับ ได้อะไร นี่ตัวนี้ อะไร เดินดู YouTube เหรอ มอดใหม่ คือมอดใหม่มั้งนะอ้าวหลุดนะครับตอนนี้เกมหลุดเข้าใหม่เลย นี่ครับ นี่ครับคือไฟซอมบี้เราสู้กับตัวนี้โอ้โหนับไม่ทันเลยมาเข้าเกมนะครับ ตัวสายฟ้าเคยเห็นแล้ว โหดมาก โหดมากนะ มอดใหม่นะครับคือมอดใหม่ มั้งนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย นี่ผ่านแล้ว เนี่ยบอส หงอยเลยครับ เดี๋ยวออก มอดใหม่เหรอ นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ กดไม่ได้ นี่ครับคือด่านเติมตอนจบเกม นี่ จบ โอ้ยอยากกดอันนี้ทำได้ไง ปกติ นี่นะครับ เราจะบอกว่าเราได้ตัวไหน เราได้หมดแล้วเหลืออีกตัวเดียวคือเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู เดี๋ยวเราจะเล่นด่านอียิปต์ก่อนนะครับ นี่คือ กดอะกดโอ้กดเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ ไม่ต้อง อ๋อเล่นไพ่ เฮ้ยเอาตัวไหนดี เอาตัว วันสองหัวแล้วก่อน หมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นผ่านหรือเปล่าเพิ่งมาเล่นครั้งแรก
The zombies are coming.
มันกินเหรียญนะ กินวอลนัทนะครับ ไม่รู้ว่าวอลนัทเราจะแหว่งไหม แต่ไม่ อร่อย เฮ้ยตัวนี้ สวยแล้วไง ไม่โดนไม่โดน เงินมาเยอะโอ้โห นี่ไม่โดนดูดไม่โดนดูดพระอาทิตย์ เฮ้ยมันผิด ไม่เป็นไรเงินเราเยอะ วางไปเลยนะครับ โอเค ไม่กลัวไม่กลัวแน่จริงก็เข้ามาดิ เฮ้ยอย่าโดนดูด โหคนนี้ โหจริงๆเลย โอ้ย พวกนี้มันก็มาเยอะนะครับทำให้เราโดนดูดพระอาทิตย์ นะครับถ้าใครไปเจอตัวนี้ เฮ้ย โอเควางสองแถวจะได้เงินเราเยอะๆนะครับ เย่ ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะชอบเอาหลุมศพ กินไปก่อนนะ โอ้โห หลุมศพมาเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มกันแล้ว โอ้โห ตอนนี้เรือฟรีดีอีสปอร์ตเลยครับ ใช้เงินที่ไปหมดนะครับ จะรอดไหม จะรอดไหม เขาจะยิงมันปังปัง ยิงมันปังปังปัง 1,000นะครับ ติดนะครับ ทานตะวันนี่ก็เงินเยอะนะครับ แต่ว่าสองหัวนี่มันคมมากนะครับ น้ำมันยิงเสร็จ โอ้โห ดูเงินเรานะครับ เย้ อือหือ
โอนจ่ายค่าของแล้วมันโอนผิดบัญชี มันไปกดเลขบัญชีเขาผิด
เย้นะครับ
Hey, you, give me all your Robux. Oh, I don't have any Robux.
โฆษณานะฮะ น่าสนใจ โฆษณาเกมนี้มันเยอะมากเลยนะครับ โอเค เข้า Play Store ตกไปเลยนะครับ เอาไปกระจู้ไปเลย ไปแล้วไปเล่นเกมกัน ตอนนี้เรายังไม่ผ่านด่าน สลัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นด่านบอสให้ดู ตอนนี้ซอมบี้มันชอบกินเนื้อคน นั่นคือลุงเดฟฉันจะมาบอกว่าภาคใหม่ของ Plants vs Zombies ซอมบี้มันจะไม่ชอบกินเนื้อคน มันจะชอบกิน ผักมากกว่าไปแล้ว โอ้โหไพ่เอาไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ มีไพ่เยอะมากโอ้โห มีตัวเกาะแข็ง ออกมา เอาดิมันต้องสั่งให้เราอันทุกอันด้วยอะ ให้วางทานตะวันไปนะครับ ต้องใช้วางทานตะวันธรรมดา แล้วก็ให้มันกินวอลนัทนะครับแผนนี้คือแผนที่ดี ไหนนั่นมือซอมบี้นี่ยิงก่อน เดี๋ยว แล้วก็เอา เรื่องผิดวางผิด มาอีกไหม มาอีกหนึ่งก็ใส่ไว้อีกหนึ่ง เร็ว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  วางไปนะครับ เราจะวาง ต้นไม้ยิงปืนไว้ตรงนี้ครับส่วนตรงพวกนี้เราจะวางตรงข้าวโพดไว้ แล้วก็จะขุดต้นไม้ยิงปืนออกแล้วก็มีข้าวโพดเป็นไงแผน work ไหม เอาสกัดไว้ก่อนนะครับ ข้าวโพด ให้มันกินไว้ก่อน โอ้โหขนาดอันเล็กก็จะเอานะครับ โอ้ย อาตีอาตี โอ้โห สวยเลย ต้องโดนกินแน่นอน เสียเปล่านะครับ ตอนนี้เรา มันจะโดนรถไถนา ที่มันดูดพระอาทิตย์กัน แล้วก็เก็บของเราไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจพวกนั้นนะครับ โอ้โหบอสใหญ่ ตอนนี้ ข้าวโพดเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เอื้อพวกเรา โดนฆ่ากันอย่างโอรมาเต เดี๋ยว เก็บเงินให้หมดเก็บเงินเก็บเงิน ต้องตายแน่เลย ไม่เป็นไรยังมีรถไถนาอยู่นะครับ ทุกคนยิงเค้ก เอาข้าวโพดวางไว้นะครับ ก็โดนไถนา เก็บเงิน เก็บตายนะครับ เฮ้ยเกมนี้ฮิตโตตาบิโดเรนนะครับ ตรวจสอบ ชื่อพีท สแกนหน้าด้วยสแกน จับ เอื้อ ต้องใช้3คน สวัสดีฉันชื่ออีบริ ท่านได้ สวัสดีฉันคือนักโทษ สามารถจะ ตรวจสอบ จับคุม โอเคสนุกมาก สนุกมากเลยสนุกมาก เยี่ยม เย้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  ดึงดึงดึง ดึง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  โอเคครับ ออกนะครับ ทีนี้เราไปเล่นด่านของจริง อันนี้แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะเล่นด่านบอส ทุกคน และทุกคนก็จะเม้นว่าเล่นไม่ได้หรอกแกกระจอกมากใช่เล่นไม่ได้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 หรอกเล่นไม่ได้หรอกแกกระจอกมากเลยลูกพี่เกมเมอร์เล่นได้ คอยดูนะครับว่าเราจะเล่นผ่าน ว่าเราจะความเร็ว อันแรกตัวนี้วางไว้กัน คิดว่าทำ โอเค ถ้าใครไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูด้วย ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ไปดิ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเอานี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นเราก็จะ โอ้สวยแล้วไง ขุดลูกน้องเข้ามา นี่ต่อย วอลนัทเข้าไปสวัสดีครับผมชื่อว่าวอลนัท สองอันพอดีครับ แน่จริงก็ยิงสิ ยิงเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมบอกแล้วเราจะสู้ได้ ไอ้ซอมบี้เยอะแค่ไหนก็สู้ นะครับ ซอมบี้มันเยอะแค่ไหนเราสู้ได้ เพราะเราเล่นไปสิบสิบรอบแล้วนะฮะ ตัวใหญ่เราก็สู้ได้ โอเคอัปติไป อืมอืม อืมอืมอืม เรียบร้อย โหเนี่ย มันเริ่มจะตายแล้ว กินไปก่อนนะครับ แค่นี้ต่อย โอ้โห โอ้โดนเลือด มาถึงไอ้บอสมันโหดจังเลย อย่าเอาตัวใหญ่นะขอร้อง เรียบร้อย นี่ครับเราเล่นรัวเลย มีตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะโหด นี่ค่ะนี่ค่ะ ไม่โดนด้วย เรียบร้อย ขอ นี่โดนบอสตัวเองฆ่าสม ที่เป็นลูกน้องโง่ๆอยู่แล้ว โดนตอนนี้โดนยิงรัว ตอนนี้โดนยิงรัวเลยนะ กันซอมบี้ โอ้โหบอสใหญ่ ตอนนี้ไม่มีคนทำลายบอสใหญ่ได้ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ ตอนนี้บอสใหญ่ของเรามากระทืบเราแล้ว โอ้โห เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันน่าจะพอแล้วนะ ไม่ต้องหัวเราะเลยเจ้าบอส กินไป ใส่อติไปด้วย เอาเป็นกล่องเหล็กนะ ทีนี้รถเรามันจะหมดแล้ว ตายเรียบ ทุกคนว่าเราจะตายไหม ถ้าใครว่าเราแพ้ก็ไม่ต้อง ดูคลิปเรานะครับ ถ้าใครบอกว่าเรากระจอกก็ไม่ต้องดูพวกคุณไม่ชอบ คลิปเรา และคุณไม่ต้องโง่ด้วยนะครับ วางไป ไม่ต้องรู้แต่ว่ามีตัวนี้ เออ งูเผาตัวนี้มันจะโหดมากเลย ทำไมลุ้นมาก โอเคแค่นี้แหละ แค่นี้นะครับทุกคนเห็นเลือดมันไหมเราเคยชนะ อันนี้เราไม่ขี้โม้นะครับเราเคยชนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ชนะแล้วเลย ตอนนี้นานมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย